นี่อันดับแรกน้ำหนึ่งจับนี่นะครับ
มันแซงนี่ก็หลายสีได้หน่อยวินเนาะ
แม่นเหลือแต่ดินเพิ่นด้วยกันครับนี่อีกนะครับ
นี่ ตัวนี้หนึ่งเด็ดขวนออกแล้ววิน นี่
หัวงามนี่เนาะ
แม่น
รถเหยียบก็ย่างสอดได้ครับนี่ เป็นจังไดหนึ่ง
ขังหัวมันในวิน
นะครับ
โอ้ย
ตัวนี้หัวใหญ่ขนาดนี่โดยเฉพาะถ้าอายุหลายขึ้นไปแล้วขนแห้งหลายครับคุณนะ <laughs> มันนะครับบ่แม่นแนวอื่น
สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนพี่น้องมาพอกับหนึ่งหนึ่งกับไอวินนะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านวิ่งกับหนึ่งหนึ่งในเสาร์จะได้หนึ่งหนึ่ง
ในเสาร์ของวันเสาร์น่าจะตรงกับวันที่30จ้าเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2567จ้า
เวลาวันนี้ก็4 โมงเช้าแล้วนะครับผมวันนี้เฮาก็ หลังจากขึ้นเขาไปใส่ปลาหมู่บ้านน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้า
วันนี้เฮาเข้ามาหาขุดมันนะครับผมมาบ้านคำสำราญ หมู่17นะครับตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาบ้านวินนี่แหละนะครับผมมาหาเบิ่งมันเนาะ
แม่นจ้าไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิเป็นมันหยังนำน้อยวินเนาะ
แม่นครับสิมีมันหยังเป็นมันหยังเนี่ยก็ตามกันเบิ่งครับปะครับ
ไปจ้า
นี่แหละนะครับขามล่ำโดมมากับวิธีหากับแนวนี่แหละนะครับ คนละฝั่งกับ บ้านน้องเปงกับบ้านคำสำราญนะครับ ฝั่งทางพี่ก็สิเป็นน้องเปงบ้านเมกนะครับ เมกใหญ่เมกหน่อยนะครับฟังทางนี้นะครับตำบลกลาง ฟังทางผมก็สิเป็นตำบลตบหูนะครับ ขามากก็หาเบิ่งน้ำบุงน้ำ นี่แหละครับน้ำกอแซงแนวนี้ หาเบิ่งใบเบิ่งเครือเพิ่นนำ มองนี่ก็มีต้นน้ำเกียงได้หนึ่งหนึ่งนี่
จ้า จ้าจ้า
<laughs> ใส่ละเครือหนึ่งหนึ่ง
เห็นล่ะเห็นอยู่เห็นใบเพิ่นอยู่แต่ว่า หาหมองลงเพิ่นก่อนเดี๋ยววิน นี่เด้ นี่เด้ แม่นบ่ นั่นแม่นอยู่นะเพิ่น
เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งใบอีกก่อนนะครับโดยละเอียดนะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับใบเพิ่นสิขึ้นแกมกันเลยได้ครับกับมันชนิดอื่น เป็นผุ่มอยู่แนวนี้ก็สิมีสองชนิดนะครับ เป็นมันหมูหัวยาวนี่ครับ ถ้ามันหมูหัวยาวใบสิเป็นแนวนี้นะครับนี่ ใบสิออกเป็นแบนบ่เลี้ยวบ่แหลมนะครับ ถ้าเป็นมันนกนะครับบานนี้ โอ้หรือมันแซงนะครับนี่มันแซงสิใบนี่ครับนี่หน่อยยาวๆแนวนี้นะครับ ใบเรียวๆแนวนี้ นี่นะครับ นี่หมากเพิ่นนะครับหมากก็จะมีสองชนิดที่กันนะครับเป็นแบบไข่ปลาดำแนวนี้ แล้วก็แบบเป็นหมากเหลี่ยมกับแม่นที่กันนะครับ เป็นต้นผู้ต้นแม่เพิ่นว่าก็แล้วแต่หัวเพิ่นสิใหญ่หรือสิน้อยนะครับบัด นะครับใบแยกเพิ่นออกมา สิเป็นใบลักษณะแนวนี้นะครับตัวนี้เพิ่นแก่แห้งนะครับ
บางท่านเพิ่นโมโหเนาะไอ้วินเนาะเพิ่นก็ถามเนาะเพิ่นว่าปัญหามีในพื้นที่เพิ่นเนาะ
แม่นครับบาง แม่นนะครับนี่ก็ยะสิว่าอันนี้นะครับก็อธิบายให้พ่อพี่น้อง ละเอียดละเอียดนะครับนี่ใบแก่เพิ่นนะครับ หัวก็สีใหญ่สีเหนียวนะครับถ้ามีใบเนี่ยนี่ก็ขันเครือใหญ่ นี่ลักษณะเครือเพิ่นครับ ก็นำเครือลงไปครับบัด นี้นะครับ นี่ครับเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ใบเพิ่นครับ นี่ข้างหลังเพิ่นนะครับ ใบเลี้ยวแหลมนะครับคือใบไผ่นี่นะครับ นะครับนำลงมา ก็อยู่ในลำแซงเนี่ยนี่นะครับนำลงไปหาเงาเพิ่นบันกะ ลงมือขุดเลยนะครับบานนี้ นำไปเบิ่งกันครับ ครับนำลงมานี่ก็ นี่ เงานี้มีอยู่3ติ่งนะครับ นำติ่งเพิ่นไปนะครับนี่ ติ่งนี่หนึ่งนำไปว่างั้นยังอีก2นะครับ พุ่น นำไปก็สิไกลเติบเลยครับพุ่น เมตรกว่าๆนะครับ นี่นำติ่งเส้นเพิ่นแนวนี้มานะครับ นี่ก็สิมาพอหัวเพิ่นอยู่เนี่ยนี่ครับ ตัวนี้บ่ทันใหญ่แห้งขนาดกลางนะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าตัวนี้เป็นขี้ดินทรายเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเป็นดินทรายครับ สภาพมองเดียวกันนี่แต่ว่าดินหลายอย่างนะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
นำไปเบิ่งอีกครับ พออีกแล้วน้องนึง
ขอสองร้อยวิน
สองหัวแล้ววะ
แต่ว่าตัวนี้จักสิสุดใจ
ตัวนี้นาดินเพิ่นเป็นดิน
ดินแข็งๆเลยเนาะ
ดินล้วนเนาะน้องนึง
โอ้นี่ดิออกเลย สองเขื่อเลย ตัวนี้บ่ทันเห็นอยู่
สองติ่งมาน้องนึง
นี่ตัวนี้ สองติง ตัวนี้เห็นแล้วนี่
นะครับ
นี่
หัวใหญ่เติบอยู่เนาะ
กลางๆเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น ต่อกันมาน้อยเดียวครับ
แม่นจ้ะ
หัวมัน
คันพ่อติงตัวได้มันเป็นหัวก็จะสีละน้อยวินเนาะ
แม่น หัวงามมาน้องนึง
ไข่นี่อยู่ที่หัวกลางๆไอ้วิน ยังพอท่านพอใหญ่ๆแบบนี้อยู่ตัวนี้ก็แม่นตัวนี้พูด
เป็นแสง ท่านพ่อแบบใหญ่แบบเมื่อก่อนอยู่เนาะ
นี่นั่นพี่
อยู่นี่สองหมู่บ้าน
แม่นี่อุ้ยเป็นเงาอยู่ในนี่ล่ะคือ
ขวดออกเบิ่ง
ให้ตรงนึงนำก่อน
หักอยู่น้ำเงาใหม่คือเก่าเนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับเครือเพิ่นนี่ ลงมาน้ำเงาใหม่เนี่ยนี่แหละครับ เอานี่เพิ่นออกซะก่อนนะครับก็จังถมไว้คือเก่า
แม่นจ้ะ
ไปน้ำติ่งเพิ่นนะครับ บาดนี้ถมไว้เพิ่นก็สิแตกอีกนะครับ ติ่งเพิ่นนี่ก็สิสานกันอยู่เลยแหละครับ
พุ่นน่ะ อยู่นำกันเลย นี่เหมาะสำหรับปลูกเนาะไอ้วินเนาะ
หนึ่งก็เสียบได้หัวหน่อยๆเนี่ยเหนียว
หนึ่งแต่ว่าหนึ่งนี่เหนียวดีแห้งเนาะ
แม่น นำมาเรื่อย ตัวนี้ใต้เงาใหม่เลย ตัวนี้ออกช่วงกลมมาตรงนี้
ทางใดเนาะอยู่น้ำเกลือได้เนาะนี่เนาะ มันอยู่ในไตแห้ง โอ้ย ยังมีเข้าไปอีกเด้อทางไหน เอ้า อ๋อเป็นหยังล่ะนี่
ถือจับ
ถือสาบ
มันเป็นหยังตัวนี้
โอ้ย
บ่เอา
จ้ะ
จะเอาหัวใหม่แต่ว่าก็ไปป่าดอกใดได้นี่เนาะ
ตัวนี้ไปปาดออกไปหนึ่งเนาะ
แม่น นี่อีกนะครับ
นี่ ตัวนี้หนึ่งเด็ดขวนออกแล้ววิน นี่
หัวงามอยู่เนาะ
แม่น
อยู่นี่จักหัวนี่
ใช่ละ พื้นที่ก็ค่อนข้างคับแคบแน่ นี่ โอ้
งัดออกมาเลยนะครับ
นี่
ตัวนี้ขนาดกลางนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะติดกันเลยตัวนี้ มันอีกหัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้สิบ่ใหญ่แห้ง พอดีตุ่มน้อยวินเนาะ
แม่น ครับนำไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นแนวนี้แหละครับ เป็นสีทองเลยครับตัวนี้
แม่นเลยวิน
ติ่งเพิ่นนี่สิยาวแฮงนะครับไปนำไปเรื่อยๆจนสิสุดเพิ่นสุดเองนะน้องหนึ่ง
แม่นดี แม่นจ้ะคุณน่ะ
ผ่าดินทรายลงดินเหนียวลงไปจนหอดห้องหอด หมองซุ่มน้ำแนวนี้แหละครับ มีลายหัวบ่น้อง
ตกใจหมด
ตัวนี้รุ่นใหญ่เติบครับ นะ ไปครับบัน สิพากลับไปเอามันเพิ่มเนาะน้องหนึ่งเนาะมันบ้านนี้ครับ
แม่นจะมานี่ขุดสองมันเลยหน่อยวินเนาะ
แมน มันแซงเฮากะ
ได้อยู่ดอก2 โลหน่อยวินเนาะ
แมนเพราะว่ากระตายางใหญ่เลยครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าๆแล้วน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ไปเอามันเพิ่มครับบัน
ไปจ้ะ
อยู่บ่ไกลกันนะครับ ฟังโดมเหมือนกันครับไป
ขึ้นจากมันแซงเนาะจ้ะพี่น้องมาหมองมันเพิ่มหมองน้องหนึ่งถมไว้เนาะจ้ะเนาะ
ส่วนนี้มาเอาสองเทื่อแล้วนะครับ
เฮ็ดจังได๋วินบาทนี่ น้ำยังเหมือนเดิมอยู่บ่
ยังเหมือนเดิม เดี๋ยว
<laughs> ไอ้วินก็สิขวดต้นน้องหนึ่งถมไว้จนมิดออกหน่อยวินเนาะ ขวดออกจ้ะเดี๋ยวจะพาพี่ใหญ่แม่ใหญ่ไปเบิ่ง
มาเบิ่งไก่น้ำนิ่งน้ำพี่
จ้ะ จ้ะน้ำยังเหมือนเดิมจ้ะ
เอาสิดันไปไว้เพิ่น
เอ้ย
วิธีขุดมันจะดันเนี่ยนี่นะครับนะงากักสากเลย มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่าจะสร้างยังหยานเพิ่นว่า
เออ
ดงมันเพิ่ม ครับแล้วสิกวาดกันออก
ก็จังสิได้เบิ่งทางในหน่อยวินเนาะ
แม่น
ตาจ้ะ
เบิ่งอีกเนาะครับ
สันความหนาของเพิ่นเนาะ
สำหรับท่านที่มาเบิ่งใหม่
มันเพิ่มนี่ก็จะมีแบบหัวบักเผาน้ำได้หน่อยวินเนาะ
แม่น
แบบยาวแบบนึงคุดก็มีจ้ะ
แต่ว่าโพดนี่สิเป็นแบบยาวครับ
แม่นจ้ะพุ่น หัวบักเผาสิบ่ขุดยากตัวนี้ดอกหน่อยวินเนาะ
แม่น
พอเพิ่นเฮ็ดขูรูอยู่เนาะ
ตัวนี้หัวยาวครับ
ตัวนี้ต้องโซนดินลงไต่อีกเนาะ
มือ
พุ่นน่ะ คักแห้งจ้ะ
นี่นะครับ รถเหยียบก็ย่างสอดได้ครับนี่
รถ
บูทยังสอดครับ
ผู้พี่น้องว่าใส่ถุงมือมาใส่ถุงมือก็เอาบ่อยู่น้อยวินเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นสิเสียบเข้าไปเลยขาเลยเนาะ
การระยะบ่ถือครับ
แม่นจ้ะ เอาถ้าไปรุ่นหัวเลยเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นก็เสียออกเทละแผ่นเทละแผ่นแนวนี้แหละครับไป
จ้ะ
ผมโซนออกได้หนึ่งก็เป็นแผนก
โอ้ย
ขุดครับ
อีพออีแม่หัวพี่
ตัวนี้เป็นหัวเก่าเป็นบ่หนึ่ง
ตัวนี้หัวนี่หัวไม้ตัวนี้หัวแม่พันธุ์ไอ้วินนี่ก็หัวไม้นี่
นี่นะครับ
น้องหนึ่งสิคอยแสะออกมานี่ก็แม่นนี่นี่ลงมาพี่โอ้ยขากหลาย
ครับติ่งเพิ่นเป็นคือติ่งมันแซงคือกันนะครับ ก็สิลงมาเนี่ยนี่ หัวนี้ออกได้แล้วน้องหนึ่ง
ออกได้แล้วเลยวิน
นี่นะครับ ก็จะมีคนหลายๆแนวนี้นะครับนี่ นะครับหัวมันเพิ่มนะครับ หัวรุ่นนี้สิพอดีไปจากน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะหัวใหญ่เนี่ยสิเป็นเส้นแน่อยู่เนาะน้อยวินเนาะ
แม่นเป็นเส้นอยู่เครื่องหัวเพิ่นละครับเป็นเส้นเป็นใหญ่นะครับ
แม่นจ้ะ
ก็คือเส้นใยไฟเบอร์เพิ่นละครับ เป็นเส้นเป็นใหญ่แล้วก็ ท้ายๆเพิ่นนั่นสิบ่เป็นเส้นนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เครื่องหัวเพิ่นครับ
นี่
นี่หัวใหม่คือกันบ่น้องหนึ่ง
แม่นตัวนี้ก็หัวใหม่เพิ่น ถ้าหัวเก่าเพิ่นนี่สิเอาแบบลงนึงเอาขึ้น
เพิ่นสิเป็นคนหลายเนาะคันหัวอันนี้
คลิปนั่นเลยเนาะ นี่จ้ะ
นี่ครับหัวเก่าเพิ่นสิอยู่ในนี้
นี่
นี่คนมันสิหลายๆ
ของแท้ตัวนี้นี่
รุ่นนี้สิหวานนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
หวานเหนียวครับ สำมันแสงเลยเนาะ
แม่นจ้ะ วินเปิดไปให้น้องนึงเนาะจ้ะ
มาพี่น้องหนึ่ง
ก็ไปขุดฟังพุ่นเนาะไปเบิ่งหัวน้ำไอ้วินจ้ะ
เพิ่นก็สิลงมาน้ำติ่งคือกันเด้
โอ้
นี่น้ำเพิ่นเห็นบ่ เห็นนะ นี่ หัวเพิ่น
นี่จ้ะ
หัวรุ่นนี้รุ่นกลาง
ย้อนแสงจักหน่อยบ่จักไอ้วินทางนี้
เพิ่นก็สิ
มันน้ำติงเพิ่นคือมันแสงนี่เนาะ
แม่น ที่นี่ก็สิมีอีกเรื่อง
ระวังจับหัวเพิ่นเด้
นี่น้องหนึ่ง อ่ะเอาตัวนี้ไปไว้กัน
อันเด้ไอ้วินหัวเพิ่นอยู่ในเสียมนั่น
นี่นะ
นั่นนั่นละนั่นละอยู่ห้องเลยแจ้นั่นละนั่นดิพ่อใหญ่แม่ใหญ่เห็นนำอยู่ได้นี่ไอ้วินบ่เห็นนี่
นี่นะ เฮ้ย
นั่นละเอาหัวเนาออก อันดิหัวมันได้นั่น
โอ้นี่นะ
นี่เลยจ้ะ บาดนี้ก็ ทารุ่นหัวตอนเอาขึ้นเลยน้อยวินบาดนี้เนาะ
แม่น
ว่าสิหัวซ้ำใดเนาะจ้ะ
โอ้หมื่น
<laughs> อ่ะ ใช่ไอวิน
แล้วหัวเลยนี่ น้ำติงเป็นแนวนี้ น้องนึงจัดหัวใหญ่ไปอยู่หัน
จัดหัวใหญ่ออกพันใดเลยวิน10หัวพุ่นอยู่หัน
นี่เรื่องหนึ่งหัวซุ่มนี่
นี่ละจ้ะหัวใหม่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
แม่นหัวก็สิใหญ่ ใหญ่ก็มันแซงนี่เนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่แหละครับเนียนๆหวานๆคือกัน
นี่จ้ะ
ยังอีกหลายเลยเดี๋ยวสิขุดทางนี้เก็บใส่ตาแล้วน้องนึงไปเอากูมาหัวใหญ่ออกบ่
จ้ะ
เป็นจังไดน้องนึง
ขังหัวมันในวิน
นะครับ
โอ้ย
ตัวนี้หัวใหญ่ขนาด
ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ใดหน่อยวินเนาะกินก็ได้เด้เนาะ
แม่น แม่น
ลองกินเบิ่งแล้วเนาะนี่ เครื่องนี้มานี่ก็บ่มีเส้นเนาะแต่ว่าเทิงนี้นี่สิมีเส้นแน่แต่ว่าก็กินได้คือเก่าหน่อยวินเนาะ
แม่น รสชาติดีคือเก่าน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะเหนียวเนาะ
แม่น เอาหยากปานนี้ก็ต้องกินคือเก่าแหละครับ
เฮ้ย
หัว นี่หัวรุ่นนี้ นี่นะครับหัวรุ่นนี้สีอันนี้น้องนึงเนาะนี่
นี่หัวใหม่จ้ะ
แสบแสบเพื่อนครับบ่มีเส้นครับเนี่ยนี่
ตัวนี้บ่มีเลยเนาะ
สดอย่างเดียวครับ <laughs> บ่มีเส้น
บ่มีเส้นสดอย่างเดียวเนาะ
ตัวนี้เส้นเนี่ยจักหน่อย
ตัวนี้เส้นน้ำใจสดพร้อม
อ่ะเอาวางหันกันน้องนึง เอาอีก
พี่ จักเจ้าตัวใดตัวนี้ก็เอาออกบ่ได้ไอ้วิน
เป็นจังได๋ดึงเบิ่งหนึ่ง
นี่อีก ดึงแล้วนี่
แอมเพิ่นหักบ่
เพิ่นเหลือครึ่งหนึ่งบัดนี้ก็จิตกับหัวนี่พอดีบัด นี่
นี่บ่
นี่
เบิ่งสิเข้าไปจัดการให้
พี่ อยู่ในทายืนเลยบาทนี่โอ้ย
ได้แล้วบ่น้องนึง
ไอ้วินเอ้ย น้องหนึ่งเสียลองไปเป็นแม่พันธุ์ปลูกอยู่โพดอยู่หน่อยวินอยู่บ้านเนาะ
แม่น
เป็นจังไดโอ้ย
นะครับ
ปาด
เต็มกล่องเลยนะครับ
เพียงหัวเขา
เพียงเข้าตรงนึงเลยนะครับ
เพิ่นน่ะ ตอนนั้นก็งัดเอาเลยเด่นหน่อยวินวันนี้เนาะ
แม่นงัดเอาเลยครับบาน เสาะก่อนมาตรงนึง
ซอวินซออีกก่อน จักบาท
ตัวนี้เป็น ตั้งใจแม่นอยู่บ่ควรมัน
เงินอีกก็จะ
ค่อยๆงัดตรงนึง
หลาย หลายหัวแหง คุณน่ะ นี่ก็สิส่วน
ขุดจนเป็นโพงนะครับ
เพิ่นแห้งบ่ได้อีกเด้นั่น
ดินโพนนี่เพิ่นสิมีข้อดีอย่างหนึ่งยามฝนนี่เพิ่นสิอ่อนนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
บัดยามแล้งแก่นครับดินโพนนี่ สังเกตเบื้องยามเอาดินโพนไปปลูกผักปลูกหยังนี่เพิ่นสิงามเลยครับ ถ้าออกนอกแล้วบัดนี้ถือน้ำถึงหยังดินเพิ่นสิ หากพืชสิซ่อนใส่ลงง่ายนะครับยามซุ่มน้ำ ตัวยามแล้งนั่น แก่นนอกอ่อนในครับ
ได้ โอ้ยขันเอาหัวนั่นได้น้องนึงก็ยังว่าเสียวออกง่ายอุ้ย
ระหว่างเนื้อมันมีน้ำผมนี่
อุ๊บ
ปุ่นนะ
ก็ยังลำบึกเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ย นะ นี่แม่พันธุ์ชั้นดี
แกะออกนะครับบัน
โอ้ยสามหัวสามหัวเดี๋ยวมัน14โลแล้วไป
<laughs>
14 15แล้วนั่นวะ หัวกลางเพิ่นในวินตัวนี้ นี่
ทางนี้เนาะ
นี่จ้ะ
เสาะสักก่อนนะครับ
ต่ออีกจ้ะ
เอาออกจังเบิ้งนะครับ โอเคแล้วหนึ่ง
อุ้ย
ขาหากเพิ่นบ่
หอยสอดทั้งผุนบ่น่ะในวิน
แม่นมาจากพอโซนช่างผุนมาได้วางหันคุดลัดกัน
น่า
นี่นะครับหัว
เอาขึ้นเลยไอ้วิน เพราะว่าพื้นที่แคบเข้าไปนำกันบ่ได้
นี่นะครับน้ำเพิ่นก็ยังๆอยู่นะครับ อีกยังอีกสองหัวบนหนึ่งอย่าง
สองหัวไหนอีกเด้อไอ้วินนะ
นี่ก็แม่นเลยครับนี่หูน้ำ นะ โซนอีกครับ
จ้ะพี่น้อง ไอ้วินก็โซนลงไปเรื่อยๆจนเป็นผงจ้ะ
ซับน้ำมันกันเป็นความหนาเป็นเบื้องอีกนึง้
เฮ ยสุดยอดอยู่ดอกไอ้วิน
พี่แม่นเบิดนะครับพี่
เอาหัวนั่นบ่แม่นสิพอออกได้หรอบ่ไอ้วินนั่น
เดี๋ยวนึงยังน้ำสันเทิงเป็น
เอาน้ำออกก่อนเนาะ หาจักไปเบิ่งจ้ะพี่น้อง
หากใหม่ครับ
<laughs> น้องนึงยิ่งว่าหากไหม
หากต้นโมก
ฮะ หากบอยวินหัวเพิ่น ค่อยๆเอาฮ้อน ฮ้อนละฮ้อนบ่นี่ <laughs>
ติดน้ำ
เอ้ย ขนาดแห้งไอ้วินเนาะจ้ะขนมนึงนี่ดึงบ่ออก
หัวกลาง
ใช่ไอ้วิน นี่พอดีงามเนาะไอ้วินเนาะ รุ่นนี้จ้ะยังใหม่อยู่จ้ะรุ่นนี้ เริ่มโซนหัวต่อไปเลยจ้ะบานนี้
ที่มีจักหัวครับรุ่นกันเบิ่ง
แต่ว่าเอา น้องนึงว่าอยู่นี่ได้ยีรอกซองก็ตายไงวินเลย เอา ถ้ารุ่นกันเบิ่งจ้ะ หัวนี่จ้ะ อุ้ยอย่าไอ้วินอย่าโยที่ล่ะ
ให้ขึ้นหน่อยทีนึง
หัวกำลังงามไอ้วินหัวกำลังงาม
รุ่นกลางวะ
แมนใช่เอามือข้างนี้ออกเบิ่ง นี่ละหัวรุ่นกลาง
ไปน้ำลายหากใหม่หัดไปเลยเนาะ
แมนจ้ะ อ่ะรุ่นหัวต่อไปอีกจ้ะ นี่เป็นจะได้วิน
รุ่นเบิ่ง
น้องนึงเขาไก่บ่ได้เด้อจากกอสิไทยไก่เนี่ย เพราะว่า น้ำแล้วก็เป็นโพนน้ำนอกจากสั้นๆเนี่ยบัดนี้ รอลุ้นไอ้วินเอาออกมาเบิ่งจ้ะ พุ่นน่ะขนาดแห้งผู้ใส่ขุด <laughs> ได้แล้วบ่บาทนี่ เอา
คิดว่าได้วันนึง
น่า
เป็นเกี่ยวหากใหม่อยู่
โอ้ยเป็นจังไดวิน พุ่นน่ะลวดลายเพิ่นจ้ะ
หัวมันนะครับเนี่ยกับหาก
<laughs> อ้าวผ่านไปอีกจ้ะ
ดู
เอา มันเพิ่มนี่มื้อนี้น้องนึงยกให้วินเด้อจ้ะ <laughs> เห็นหัวอยู่จ้ะแต่ว่าเอาออกค่อนข้างยากแห้งหน่อยวินเนาะ
แม่นตัวนี้ก็ค่ะที่ทางใหม่
ปุ่นอาจจะเป็นโพง ซ้ำน้องกูเกิลนี่คือเขายืนได้เลยได้จ้ะนี่ แต่ว่ามามื้อนี้ดินบ่อ่อนคือมื้อนั้นปานใดหน่อยวินเนาะ
ดินเหนียว
แม่นจ้ะ
เป็นโพนดินเหนียวครับ
วันนี้น้องนึงก็สิ เอามันออกมาแล้วก็สิได้ขวดได้จ้ะถมเอาบกระจกขวดถมเพิ่นไว้
แม่น
พุ่น
เพราะว่าตัวนี้
โผงบักไง
เพิ่นอยู่อันนี้เลยเลย เดี๋ยวหนึ่งสิพยายามงัด
คือละบ่ไอ้วิน จ้ะ ไปจะได้บาทนี่ ผ่านออยแล้วบ่ โอ้ยแต่ละหัว
ยาวก็ขวดโคกนะครับ
ขวดโคกบ่ได้เว้าน้อยวินเนาะ
เดี๋ยวนะครับ
พุ่นนะจ๊ะ โอ้ยขากแห้งหัวมันแต่ละหัวนี่พุ่น
นี่ครับตัวนี้เหมาะแก่การเปลี่ยนพันธุ์นะน้องนึงเนาะ
นี่จ้ะ แม่นจ้ะแต่ว่าอาเพิ่นเอาไปกินอยู่ก็กินได้เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเพิ่นก็สิตัดประมาณนี้จากนี้
แม่นจ้ะ
ไปนะครับตัวนี้ก็จะไปปลูกบัน
แม่นสามารถปลูกได้เลยเนาะไอ้วินเนาะกินครึ่งนึงเนาะ
แม่นครับ คันพ่อแม่พี่น้องอยากเอาไปปลูกก็คำเตือนนะครับอย่าปลูกไก่แดนนะครับคำเตือน
อย่าปลูกไก่แดนแล้วก็อย่าปลูกไก่เฮือนหมองคนเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับเบิ่งทีละน้ำเพิ่นพุ่นนะ พี่
เป็นแผ่นๆเนาะจ้ะเนาะ
แม่นนะครับแต่ขนาดในหัวยังมีน้ำเลยครับนี่
แต่ว่าก็สามารถปลูกไว้เป็นพันธุ์ต่อไปได้เพราะว่ายันเพิ่นรับแนวเนาะ
แม่น
จ้ะ
น้องหนึ่งสิยาวเองจักหัวน้องหนึ่งหัน
อันนี้เห็นสองไอ้วิน
ใส่ละหัวมัน
นะหัวมันอยู่ในนี้
มีหัวเก่าอยู่ในหันเห็นบ่ครับหัวเน่าเพิ่นเนาะ
นี่จ้ะ
ธรรมดาถ้าแม่นแนวนั้นก็สิมีหัว ใหม่เพิ่นนำได้คันมีหัวเก่า นี่เห็นบ่ครับหัวมันในประมาณ แม่นบ่น้องหนึ่ง
โอ
ตัว้นี้หัวเก่าหัวเน่าเพิ่น
โอ
หรือเบิดไปซื่อๆบ่
้
ตันจิลือวะ
แม่นบ่อยวิน ทดสอบกัน
ตัวนี้ก็เก่า
ตัวนี้ก็เก่า แต่ว่าตัวนี้ไม่อยู่นี่เด้ นี่ไม่ใหม่เด้ตัวนี้
นี่ครับเห็นขวน
ไม่ใหม่
ไปไก่น้ำเพิ่นแนวนี้เลยนะครับ จะมีน้ำหุ่มแนวนี้นะครับ ออกมาบนหนึ่งหัวนี่
หน่อยๆแต่แน่นใน เออ อุ้ย
อะไรคือ
บางทีล่ะไอ้วินไม่เออจังไดล่ะเนี่ย แหลมปิดเลย
นี่เป็นคำอุทานนะครับภาษาอีสานมาแล้ว
เออบ่
อาการเจ็บนะครับ
บ่มันจะเออบ่ไอ้วิน
นี่นะครับ ไกลๆชิดๆเลยหัวมันเพิ่มมันน้ำ
พุ่นนะ
ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาล
น้ำอีหลีเลยจ้ะ โอ้ยพี่
อย่างอีกอยู่ตรงนึงเนี่ย
ยังไอ้วิน
นี่แหละนะครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าทุกท่านนะครับเอามันเพิ่มหัวสุดท้ายแล้วก็ศิลปภาพพญามีใหญ่พ่อแม่พี่น้องออกเมื่อนะครับนี่โพ่น ทางด้านทิศตะวันออกนะครับก็เป็นดงป่าไผ่ไปเลยนะครับพี่ เป็นป่าไผ่ ดงหมักกกหมักกระเบ้านะครับอยู่ในหัน แล้วก็มีกกเขางัวต้นเขางัวน้ำครับหมากเขางัวยามนั้นนะครับ ส่วนหมากกระดงบักผีพวนน้ำครับยามเพิ่นนี่ มีเครือผีพวนเถาบักผีพวน หลายอย่างนะครับตรงไปนี่ก็ ประมาณ20 เมตรนะครับก็เป็นฝั่งโดมลำโดมใหญ่แล้วนะครับ ไปครับไปเบิ่งผลงานโดยรวมน้องนึงกันเลยนะครับมื้อนี้ เบิ่งมันแซงกับมันเพิ่มนะครับมื้อนี้สิได้หลายซ้ำใดนะครับ ไว้มาทางนี้น้องนึงก็นั่งถ่ายทั้งโพนมันเพิ่มพุ่นนะครับ น้ำหลอมหลอบเลยนะครับพุ่นนะ <laughs> มีแต่น้ำ เป็นจังไดน้องนึงมื้อนี้
สุดยอดความหมานอยู่ไอ้วินมื้อนี้ก็ไปขุดมันแซงบ่โดนปานใดเนาะไอ้วินเนาะเพราะว่าสิมาเอามันเพิ่มเนาะจ้ะเนาะนำเนาะ
แมน นี่อันดับแรกน้ำน้องหนึ่งจับนี่นะครับ
มันแซงนี่ก็หลายสีเด้เนาะไอ้วินเนาะ
แมนเหลือแต่ดินเพิ่นด้วยกันครับแต่ดินทรายมันจะเป็นสีขาวครับ
นี่เนาะ ตัวนี้จะเป็นดินเหนียวออกคำท่ามพุยๆแน่เนาะไอ้วินเนาะ
แมนดินล้วนนี่นะครับสีมันจะเป็นแนวนี้นะครับ
ดินด่วนนี่จ้ะ มันแซงก็ได้หลายเติบ
เป็นดินล้วนสีมันจะเป็นคืออยู่ในดินแดงนะครับ
มันแซงพี่น้องถามว่าไปปลูกตรงรุ่นนี้เนาะไอ้วินเนาะ
แมน หรือว่าเอาเครือไปปลูกบ่ติดบ่ตรงนึง
จักเห็นแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นว่าเอาตัวนี้ก็ติงเพิ่นปลูกเนาะ
แมน
นี่ก็เป็นมันเพิ่มของเฮานี่
พี่
20 โลบ่อยู่เนาะไอ้วินเนาะ
<laughs>
กายย้วยเลย
แมนนะครับนี่
สิเปรียบเทียบให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งก่อนน้องนึงถือไว้เนาะนี่ เป็นตัวนี้เป็นมันเพิ่มเนาะจ้ะเนาะ
มันเพิ่มสิค้นหลายครับ
แม่นจ้ะตัวนี้เป็นมันแซงนี่บ่ค่อยมีเด้เนาะไอ้วินเนาะ
แมน
นี่
มันแซงสิค้นบ่หลายนะครับ
แม่นจ้ะ
นี่โดยเฉพาะถ้าอายุหลายขึ้นไปแล้วค้นแห้งหลายครับคุณนะ <laughs> มันนะครับบ่แม่นแนวอื่นนะครับนี่นะครับ นะครับมื้อนี้ คักแห้งนะครับหัวมันมื้อนี้ครับผม
สมกระตาใหญ่นั่นแหละวินเอากระตาใหญ่เอากระตารุ่นใหญ่แห้งมาใส่เนาะ
แมน กระต่ายใหญ่มาสองอันนะครับผมก็คักอยู่เนาะน้องนึงมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอวินก็พาพี่น้องไปขุดมันสองอย่างเลยนะจ๊ะเพื่อสิเอามาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ๊ะเนาะว่าเป็นลักษณะแบบใดเนาะจ๊ะเนาะนี่ล่ะจ้ะไปขุดมันแซงแล้วก็มันเพิ่มถือว่ามันสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง20 กว่าโลบ่อยู่เนาะจ๊ะมื้อนี้เนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
นั่นแหละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่านะครับผมริมลำโดมมื้อนี้เข้าป่าไผ่ป่าแซงนี่แหละนะครับมาหาขุดมันแซงแล้วก็มันเพิ่มนะครับผม คักขนาดนะครับ มื้อนี้ 20 กว่ากิโลบ่อยู่แล้วนะครับผม สำหรับมันมีสองชนิดนะครับ เป็นมันแซงกับมันเพิ่มนะครับ ก่อนจากกันนี้นะครับผม ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านที่ร่วมแนะนำแล้วก็ติชมเข้ามาในรายการนะครับผม ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำ ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ผู้ข้าทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมาน อย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมาก้ำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ